อ๋อ
อู้มันนี่ฟังไปนี้
เดี๋ยวทำไมมันล็อกวะ
เนี่ยเด้อเปิดแต่พวกเพลงแสดงสดอ่ะ เดี๋ยว
เอาแสดงสดเปิดได้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวโดนหักมาไม่ได้ได้
อันเป็นที่รักยิ่งนะครับของทีมงานศิลปินชุมแพ
สวัสดีครับ
นะครับ
แม่ก็พูดให้ไม่โต ถ้าพูดคนดูเต็มอ่ะ หัวใจ
แขวนคอไหม
ส่งพลังของชาติ
สวัสดีครับ
มึงก็เอาไปแขวนคอตอนที่ ไปทำงานอ่ะ นั่นแหละ อยากชอบเลย
สวัสดีครับ
เหี้ย
รถดำหนุน
นายรถโลตามกันไหน
นู่นลูกขับไปเลยตามรถดำเลย เปิดไฟโวด้วย
โอ้ยจบ
ในเซวุใส่ปลายเป็ดยังครับ
มันจะมี
เอาเลย
แม่ จบแล้ว โอ้เป็นร้อยอ่ะ นะสีอีสาน3 เมตรอ่ะ
<laughs>
500 กว่าคนอ่ะสีอีสาน
ไม่มีคุณเลยอันนี้มัน
รถ 20 กว่าคันอ่ะ
ไม่มีคุณ
ยานกี่คนแล้วเนี่ย
อ่า อย่างน้อยถึง2-3 พันนี่
ของใครวะตอนนั้นอ่ะ
มันมีคนไลค์เยอะ
9,000 กว่าคน
เสียเทป
เสียตะแพะโอ้โหคนเยอะ
พันกว่าคนโอ้นี่ไม่ค่อยมีคนดูเลยเนาะ
เขาคนติดตามเป็นแสนเนาะพี่คนติดตามแค่ 10,000
เอ้า เสียตะแพะ
ไอ้พูดเป็นอยู่พูดทั้งวันอยู่
จะไปเทียบอะไร
ขับตู้แบบไล่
เนี่ยบักจวดมาขับรถตู้ให้ครับผม
โน้ชาร์จแบตก็ไม่ได้ สิ่ง
ดีไหมให้มันจบไหม
นี่แต่ยอมรับนะนักดนตรีเนี่ยเขาไม่ได้เล่นตามสคริปต์ไม่ได้เล่นตามอะไรนะเขาดูตัวโน้ตเอาเลย
อ๋อ
สวัสดีครับ
ทั้งกลองทั้งทุกอย่างดูโน้ตเอาเลย
เออ
มาย้ายของให้
อนุญาต
โน้ตสากลทุกอย่างเลย
น้องครับ
แม่ดูคอร์ดเพลงอะไร
อันนี้ไปยืนดูคนเลย
ในเสวุฒิใส่ท่อใหม่แล้วบอก
ไม่ได้ดูคอร์ดเลยดูโน้ตอย่างเดียว ดูเปลี่ยนตัวเลยดูห้องนั้นห้องนี้ทุกอย่าง
เป็นเกิดมันเจอกูแน่กูถามแม่
อันนี้อาจารย์อันนี้ก็โชว์ใหม่
ก็ตามผมเพื่อ
ครับ
โคตรเลย
น้องครับ น้องน้อง
อันนี้เสียไหน โอ้ได้เสียง
ใครดิ
อ่านโดไฟนั้นด้วย
อะไรนะ
โดไฟนั้นด้วย
เออ
อืมเออว่ะ <laughs>
แต่ไม่รู้มันไป
ลืมรอของมัน
ห้องไหน
อีเมื่อกี้มันน่าจะทันอยู่สี่แยกเมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้ยังเห็น
ใช่ไหม
เห็นแต่ตอนนี้
พูดแต่คนเนี่ยจังหวัดเนี่ยคนเยอะมากเลย
ฝาครอบพิวุฒมาตอนไหนฝาครอบพิวุฒ
อุดร
มันเป็นขอบ19 สิวุฒไม่เอาครับ
ที่ดูอะเรียงแถวกันเลยไอ้งัดงัดไอ้ท่างัดทั้งหมดทั้งสนาม
สิวุฒเราได้ฝาครอบ 16ครับ
ผมยอมรับคนเยอะมาก
โอเค
กำลังสั่งให้ใหม่นะครับตอนนี้มีฝาครอบ 20โอ้ฝาครอบ 19
ไม่ต่ำกว่า 500 คนอะ ที่ลุกขึ้นเต้นเนี่ย
19 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 8,000 ครับ ใครสนใจก็ทักมาครับเป็นของเก่านอกของฮิโน่ขอบ19ครับ
จะมีช่องพื้นที่ดี นี่
ไม่เป็นคนแก่มันหมอลำเนาะ ประมาณช่วงดึกประมาณ4-5 ทุ่มนักคน
เสียงอย่างหล่ออะ
คนนี้ร้องเพลงเพราะ ไอ้ชื่อพี่ฝ้ายเป็นพิธีกร ออกมาดำเนินเรื่อง
สวัสดีครับ วัยรุ่น ในพวกนั้นขี่รถช้าเลย แล้วหอไปทางไหน
รถเยอะหรือเปล่า
ฮะ
รถเยอะมั้ง บอกทางด้วยใช่ไหม
เฮ้ย ทางใน YouTube ใช่ไหม
เออ
เออ
ก็ทางไหนวะวีรวัฒน์บอก
ไป
อะไรไลฟ์สด
อืม
เฟซบุ๊ก
YouTube
สวัสดีครับผม
ไปทางวีรวัฒน์อ่ะ ถ้าวันนี้รถเยอะ
งัด
เรื่องคอมเมนต์อะไรวะ
ท่านเคระมาเปล่า <laughs> ไอ้เคระขี่มอไซค์ตามหลังครับ
ใครอ่ะ
ไอ้นั่นคนขี่
ไอ้
ไอ้ที่มันมัด
มอเตอร์ไซค์ไง
อ๋อ
เนี่ยไปทางไหน
ไอชื่ออะไรนะเข้าทางโรงเรียนวีรวัฒน์อ่ะ
ตรง ไปสูงก่อนบ่ อยากไปส่งก่อนบ่
ไปไปส่งเองก่อนวะ
นั่นเลย
เออเดี๋ยวไปส่งน้องแป๊บนึงก่อน
เออทำงานแล้วตั้งใจด้วย
เดี๋ยวมันไปนั่นเลยเด็ก ไปห้องนั้น
แต่ก็จะไปฝึกงานไกลๆด้วยนี่
ไม่มีเบอร์โทรมันอยู่ก็ให้มัน
ดูแลตัวเองดีๆนะ ไม่มีคนอยู่คุมการก็
เสียอันมีลูกค้าสั่งฟุตโซ่บ้างไหม มีครับแต่ผมยังไม่ได้ไปเชียงกงอีกเลยครับตอนนี้จะเอา6 ล้อเมกามาต่ออีกครับ
สวดๆนะครับ
เดี๋ยวไปจะเป็นนางเอก
ขอบคุณหลายๆกันละกันนะครับก่อนอื่นนะครับผู้ข่าฝ่ายชนะกันครับผม
หมอลำนางเอกหมอลำของเรา
การรับได้อีกคนไหมจ๊ะ
ขอรายงานตัวกับพ่อกับแม่
รับอะไร
รับคนอ่ะ
นะครับ
รับคนไหน
วันนี้กับสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงชาวบ้านอีเลีย
ไม่ถามก่อนรับได้อีกคนไหม
ไปจนดูสคริปต์
พี่น้องแฟนเพลง นะครับชาวจังหวัดอุดรธานี
จังหวะออกของหมอลำแล้วเล่นดื่มๆ
อันเป็นที่รักจริงนะครับของทีมงานศิลปินชุมแพ
เออ อืม
นะครับ ดีอกดีใจหลายนะครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่น้องบ้านอีเลียของเฮา นะครับกับทีมงานศิลปินชุมแพนะครับขึ้นนี้นะครับโดยการนำของนางเอกใหญ่
เอา stream มา stream มา แล้ว stream มา
ฟูโซ่ก็
น้องใหม่ ชุมแพท็อปไลน์
เป็นหัวปลาดุกครับเครื่อง240 เทอร์โบ
นะครับ ช่วงนี้บ่หลายกันแล้วกันส่งความสุขให้กับอีกหนึ่งศิลปินสาวผู้นำทีมงานน้องสีดา
6M61 โอ 6M60 ครับ
เองโทรหามันเลยไหม
ประกายทิพย์รับชนิดตำแหน่ง
เดี๋ยวมันไปห้องนั้น
อีมันตามมาทางนี้เลย ก็บอกมันว่ามาทางโกดัง ไปห้องนั้นทำไม
ไหนไปตรงไหนไปตรงรถแห่ตรงนี้ไหม
อืม
อ๋อ
ทำไมเคยขับผ่านบ่
เขาอยู่ตรงนั้น
ไม่มีน้ำใจสักนิดเนาะ
อ๋อ
แต่
ขับรถ
เขานั่งอยู่แล้ว
ฉันเอาแดนเซอร์จากที่ไหน
แล้วจะไปอยู่ตรงไหนทีนี้
เดนเซอร์อูมันหามา
ก็อยู่ตรงซอยตะทิพย์
ฮะ
เดนเซอร์อูมันหามา
อาทิตย์ตรงแถวหลังมอตรงเซเว่นน่ะ
ใครหามา วง
ซอยไหนอ่ะ
เออก็เป็นวงของเขามาเลย
ซอย1 ซอย2
ตะทิพย์สองอ่ะทิพย์สองแล้วก็เข้าไปซ
งานในเรื่องคนจีนซอยไหน
ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอามึงคอยดู เข้าสอง
หออะไร
อะไรนะ หออะไร
อืมชื่อหอ
หออะไรหออะไรพุทธิพักษ์ไอ้ยพุทธิพงษ์เออ
สวัสดีครับพี่อันสวัสดีครับ
ไปไหน
เข้าสุดซอย
เสียอัน ดู รถพี่วุฒิสวยนะครับ
เออนางเอกหมดเหรอ
ตอนนี้พี่วุฒิใส่เฟส3ยังครับ
นี่แผนนี่ซอยนี่แหละ
เสียวุฒิไปใส่เฟส3ทำไมไม่ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวรถเกย์ช่วงข้างหลังมันแคบ
แผน
มาโอ้ยมานางเอก
สุดซอยเลยไปสุดซอยเลย
หายไปเสีย
ไปไหนครับพี่ ย้าย ย้ายหอให้น้องครับ
ชิบหายผู้จัดการอยู่ด้วยผู้จัดการโดนด่าว่า
โกดังนี่บ่
เลยเวลานี้เลยกำลังขึ้นกองไปหมอลำเนี่ย
อืม
เดี๋ยวขึ้นไปด้วย
อ๋อเสียอัน
เดี๋ยวขึ้นไปด้วย
ไม่ได้
มันจะขึ้นก็ ลงอ่ะ
โอ้ยหา
เนี่ยเอาไว้ในห้องเนี่ยเลย
ได้ดี
เปิดประตูก่อน
เนี่ย
เปิดประตูก่อน
เรื่องผู้จัดการตรงไหนเลย
ซีรีส์5เขามาเอาอย่างเอาไปแล้วครับไปวิ่งดินแล้วครับ
อันนี้ตาหนังเหรอ
ไปวิ่งดินกับคันเหลือง
ต้องลงไหมเนี่ย
เอาครับเลย งานกันแล้ว สวัสดีครับผมงาน
ครับ
สวัสดีครับผม
เอาอยู่นี่บอก
ผู้เสียไทยเป็นที่หายเลย
ยัง
คุณอยู่ข้างหลังมีแฟน อยู่ข้างหลังมีแฟนเลยครับ คนไหนปิดประตูไหม คนไหน ถามเขาเอาเองครับเขามีแฟนยัง
อุ้ยดีแน่ โอ้ย
ติดรอ
โวยวาย
การติดอะไร
ไม่มันติดตอนพี่เลี้ยวไปอ่ะมันติดเลยไง
ฉันชอบขับรถนี่เลยอู้เบื่อเตอ
รถแห่อะไรวะน่ะ
ขับรถอะไร
รถแห่ ไม่รู้อ่ะ คณะศิลปินใช่ไหม
ไหน
วันนั้นอ่ะ ที่เราไปนั่นอ่ะ
รถเฮนี่ก็ไป
เออวันนั้นที่เราไปอ่ะเขา
ที่อำเภอปราสาท
กลับมาเขาขี่มาพร้อมมันเลย เอาจริงเหรอ เออ ไปตรงเลย ไปไหนอะ ตรงเลย
ไปตรงไหนก็ต้องยูเทิร์นกลับมาเหมือนเดิมมาออกตรงซอยนี้
เออเนาะ เออลืม เรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ มอไซค์ก็ข้าม
สวัสดีกันดิ
ใคร
ไหนดูได้จากนี่
ไหนใคร
คนในไทย คุณพร้อม คุณโค้งอะไรยืนอยู่กันเต็ม
ยืนอยู่กัน
เขาเป็นหัวหน้าตอนแรกเขาวิ่งก่อน
คนอยู่ข้างหลัง มีแฟน
เลิกแล้ว เย้
<laughs> คนข้างหลังเลิกกับแฟนแล้วครับ
อันเลี้ยวตรงนี้แหละโอ้ไม่ใช่เออ
ตรงไหนไม่ใช่อีก
เอาตรงนี้ก็ได้เถอะ
ไปออกตรงข้างหน้าเลย
แต่รถมาแล้วรถบาร์กันนะ
อะไร
ถ้าเรามืดเลยจะไปถูกไหม
โรบาไหน
นี่ รถมัน
สงสัยชนโรบาเบี้ยวหมดแล้วมั้งเมื่อกี้อะ
ไอ้มิวชน
ไม่ใช่โอนเลยเป็นคนชน
การเป็นไม่ถูก
ก็ลืม
ใครชวน
อืม
ห่วงหัวหนู
<laughs>
ไอ้มิวมันชนบ่อย แต่สับ การ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไหว
<laughs>
นี่เอา
โทรศัพท์ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เปิดอะไรได้ไง
โทรหาเพื่อนดิ พี่เหรอเรียกพี่เหรอ เมื่อกี้อะ อะไร
เฮ้ย
นี่ หลอกลวงหน้าตามากเลย
หลอกลวงมาก
เท่าไหร่จ๊ะว่าเท่าไหร่จ๊ะ
20 กว่า
เออขนาดไหน
ถึงไหม
พูดเล่น19เอง
นะเท่ากันอีกแล้ว
พี่อันไม่เท่าไหร่
อายุ17
อีกระหน่ำ
<laughs>
กระหน่ำมากเลย
17เมื่อหลายปีแล้ว
คนข้างหลังไม่ใช่แฟนครับน้อง
น้องชาย
น้องชายเป็นกระเทยอ่ะเป็นกระเทย โอ้
อุ้ย เสียงสดแต่เพลง
แม่ชื่ออะไรอ่ะ
ส้มปล่อย
จริงไหม
สมปอง
ชื่อส้มปล่อย
จริงไหม
โกหกทำไมตู่
คนข้างๆชื่ออะไร
โกหก
คนข้างๆชื่ออะไรอะลืมแล้ว
พูดเล่นพูดเล่น
คิดก่อน
ไม่ได้อยากโผล่หัวใช่ไหมนี่บัง
เอาออก
งู
เหมือนผีอ่ะ
ใครวะ
โหลสวัสดีครับผม โหลสวัสดีครับ
อังไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อังไงลืมเอากระเป๋าหรือเปล่าวะ
อยู่ในใจเสมอ
ดีไม่ไอ้ถามมันอยู่บนอ่างไงถามจะให้มันไปไหน
ได้ยิน
ไปหอซอยตรงไหนนะ
ไป มาทางของ
รู้จักสัตทิพย์ไหม
ซอยตะทิพย์อ่ะ
ซอยตะทิพย์หนึ่งหรือซอยตะทิพย์สอง
สอง
หอกูอ่ะ
มาซอยตะทิพย์สองอ่ะซอย
แต่หอกูอ่ะ
เลี้ยวซอยอาทิตย์สองก็ตรงเข้าไปเลยใช่ไหม
เออ
แล้วมัน
เออเดี๋ยวชะลออยู่รอ
จะมีซอยอะไรวะ
อาทิตย์สอง
อ่า
อาทิตย์สอง
ซอยชามบุรีบอก
ชาบุรีหนึ่ง
สอง
อาทิตย์สองเนี่ย
ชามบุรีสอง
หนึ่ง
เออเออ
เดี๋
เออ
สอง
ยวมันไป
ก็นี่แหละ อยู่หอใกล้กันเลย
เออ
ชาบุรีหนึ่งอีสัตว์
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สอง
อืม
หนึ่ง
สอง
มึงหนึ่ง
ตรงไหนตรงร้านค้าเนอะ
เออตรงร้านค้าข้างหน้า
เดี๋ยวกูโทษ
หนึ่งใช่ไหม
สอง
ชาวลีหนึ่ง
เออหนึ่ง
ลืมไม่รู้
อีเวน
ต้องไปดูเอาเอง
เดี๋ยวถามโทรถามก่อน
ยังจะถามอีกกูขี่รถ
เอาก็ให้ถึงแล้วนี่
สอง
เข้าไปเนี่ยกูก็จำได้กูเคยขี่รถทำไมกูจะจำไม่ได้
กูก็ขี่รถปั๊บ
<laughs> มึงเคยขี่รถด้วยปะ
หอนั่นนี่ ตอนสีเขียวดิ
อุ้ยอุ๊ย
อ๋อสีอะไรวะ
โอ้ชาวบุรี ไอ้ตรงติดร้านค้านั่นบอกชาวบุรีสองแต่
เออ
ชาวบุรีสอง
เออมึงไม่ต้องคุยแล้ว
อ้าวโทรไปก่อน
ฉัน
สอง
โทรไปก่อน
ไปส่งไหนครับส่งหอ
เลี้ยวซ้าย อ่ารู้อยู่
นู้เลี้ยวซอยตะทิพย์2ข้างหน้า
เออนี่นี่ไง
นี่เลี้ยวเนี่ยเลี้ยวเนี่ย
อืม แล้วเมื่อคืนไปเอาไปหลบทำไม
ฮะพี่หลบตรงไหน
เขารถปั๊บเปื้อปั๊บเปื้ออีก
เออเออเออ
ฮะ เพื่อนไหนวะ
นี่หอนี่
อืม
สองออนมึงเชื่อกูสอง
ไปอีก ไปอีก อ้าวไปอีกกูจำทางได้
มีสามชาไหมครับ
นี่หอนี่อยู่ตรงนี้แหละ
ไปส่งไหนนี่ครับมาส่งซอยตะทิพย์
นี่ สามชั้น
ไปอีก
เข้าหออีกก่อน
ข้างหน้านี่ใช่ไหมตรงรถสีดำเนี่ย
ไม่
ไม่
ไปอีกเออหนึ่ง
หนึ่งเห็นไหมบอกแล้วว่าหนึ่งไอ้สัตว์
นี่ร้านค้าตรงนี้ปะ
ซอยเองรู้ไหม อะไรกับร้านค้าเหมือนกันเนี่ยซอยข้างหน้า
หอยโอมนิ่ง
เออหนึ่งก็หนึ่งอันทอยนั่นน่ะ <laughs> เข้าซอยน่ะ
ไอ้เรื่อยๆมันอยู่ซ้ายมือ หรือขวามือ
ขวาสุดซอยเลยนี่ซอยเนี้ย
หอยโอมนิ่ง
ไหนซอยไหน
นี่
ซอยนี้แหละ
เนี่ยเนี่ย
ซอยนี่แหละ
ไปสุดซอยเลยเด้อ
หอนี่เหรอ
สุดซอยห่วย
ไม่สุดซอย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังหมดสุดซอยเลย
แล้วไป
ตรงรถ กระบะดำอ่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะมีซอย
เฮ้ยลืมชะลอรอพวกมันก่อน
บอกว่าราชบุรีหนึ่ง
เออมันไม่รู้จักประตู
ไม่รู้จัก
เนอะยังไม่ได้บอกมันเนอะมันไม่เคยมาที่ไหน
เออ เออ
บอกว่าเข้าซอยมาแล้วก็สุดซอยจะเจอรถกระบะสี
รายหน้าซอยอย่างงี้
เออเนาะ นี่ผู้หญิงตัวเล็กๆสวยๆอยู่นะ
หนี
อืม
<laughs> สนามนะ ไหนตรงไหน
เนี่ยเลี้ยวซ้าย มันเดียวได้ไหม
เนี่ยซอยเล็กๆเนี่ย
อ๋อจะเข้าซอยนี้
เนี่ยเนี่ยน่ะหอนั่นน่ะ
ทำไม
อ๋อทำไมไม่เข้าซอยตรงนั้นล่ะ
ไม่ได้หรอ
ฮะ
เดี๋ยวให้รถมันเข้าไปก่อนไม่มีซอยเราต้องเลี้ยวเข้าไปใช่ไหม
มีซอยที่ไหน
อีเฟิร์นนั่นน่ะ อีสสอ่ะสสเบอร์สี่อ่ะ <laughs> มาเร็วเถอะวะ
ไหนคนไหน อ๋อเสื้อสีส้มนะ
อืมมาเร็วๆตอนโทรไปมันยังอยู่เชื้อเพลิงอยู่เลย
โอ้เราขี่รถแป๊บเดียวมึงเหมือนกันขี่รถแป๊บ
ทำอะไรที่เชื้อเพลิง
งานไง
เดียว
อุ้ยเลี้ยวยากชิบหาย
มันไม่ได้หรอกมึงจะเอาไม่ได้อ่ะ
อ้าว พี่มีความสามารถของพี่
ต้องไปยกทางขยะทางอะไรอีก
มันน่าจะไปไม่ได้หรอก
เอ้ยแต่รถยนต์วันนั้นก็เข้าได้อะ
อืมรถเก๋งจากข้างในนั่นน่ะ
อันฝีมือไม่พอ
เออพี่ยอมรับ
เว้ยนั่นมันรถเก๋งอันนี้รถกระบะเตอ
กูลงอยู่ด้วย
อืม จริงไหม
เดี๋ยวให้ดูทาง <laughs> มันก็ต้องโยกมันก็ต้องโยกหรือวะ
มาไงวะ
เอ้ย ฉันอยู่ไลฟ์สดก็
<laughs> ก็เองไปดูข้างหน้าให้หน่อยดิมันแคบชิบหายเลย
เออลงก่อนเดี๋ยวก็ไปบูรถให้
เออ
เน่ชนหลักเขาหักอีก
ทางตันเลย
อะไรของอะไร
แวนไม่ได้
เอ้ยปิดประตูให้ก่อน ได้แน่นอน ไม่ต้องกลัว
ฝากเด้อ
ไม่ได้ว่ะ
ยังจะเฉลยไว้
ไปหลังไป
ถอยหลังไป อ๋อครับ ก็ดูด้านหลังหน่อยดิ
เลยเลย พอพอ เลยเลยเลย พอพอ พอ
ให้น้องเขาออกมาก่อน
อืมอยู่สุดซอยอะเนาะ
ฉันยกไปดีกว่าไม่ต้องถอยลง
โอ้
มาอย่างน้อยเราก็ต้องถอยกลับเลย
ชั้นสองลูก ชั้นสองเถอะชั้นสอง
เออได้อยู่
เอาจนได้เลย
เอาจนได้
มันจะยากขนาดไหนมันล่ะ
สองข้างหลังเด้อ
ครับ
เสยเลย
เอาเสาออกก่อนได้ไหม
แล้วค่อยปักคืน มีไม่ใช่นะจ๊ะ เพื่อนน่ะ มา
<laughs> ครับสวัสดี
สสเอาได้สสสสสวัสดีครับ
ที่รถช้ามาเลยสิ
สสสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ มาจากหาเสียงที่ไหน
<laughs>
กำลังทำงานดิ
อีกใช่ไหม
ไม่ได้อีกเหรอ
อีกไหม
ขี่ขึ้นไปชั้นบนเลยไหม
ไหน
ขี่ขึ้นไปชั้นบนเลย
<laughs> ไปส่งหนึ่งสามชายี่หนอสาวไหม <laughs> มาย้ายของให้น้องครับ ยกไป อะไร
ก็หายสาไปเลยไปเนี่ย
เดี๋ยวขอจบ stream เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะต้องใช้โทรศัพท์โทรตามน้องอีกคนหนึ่ง <laughs> สวัสดีพี่สิงหา <laughs> พี่สิงหาสนใจคนไหนครับ โสดหมดทุกคนครับสนใจคนไหน เดี๋ยวขอจบ stream เพียงเท่านี้ครับ ฮะ
ส่งคอมเมนต์
<laughs> ครับเดี๋ยวจบแค่นี้ครับ